สวัสดีครับผมนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวมารีวิวเป็นสินค้าเครื่องบินบังคับวิทยุขนาดเล็กนะครับตัวนี้เป็น รุ่นนะครับBF109 นะครับเป็นเครื่องบิน ขับไล่ในสมัยสงครามนะครับตัวนี้เป็นระบบ3 Channel นะครับมี up down แล้วก็เลี้ยวด้วยใบพัด2ตัวที่ปีกนะครับ BF109 นะรหัส number เป็น Z61 นะครับ มาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดู ด้านในนะครับว่ามีอะไรมาให้บ้างนะฮะ ตัวกล่องก็จะเป็น กล่องบรรจุภัณฑ์แล้วก็จะมีเป็นกล่องโฟมด้านในก็คือกันกระแทกนะครับ ก็จะมี สายชาร์จนะครับ สายชาร์จแล้วก็ แบตเตอรี่1ก้อนแล้วก็ใบพัดสำรอง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวถอดใบนะครับ ตัวงัดใบพัดสำหรับเปลี่ยนมีใบพัดมาให้อีก นะ แล้วก็มีชุดล้อ อันนี้เป็นล้อหลังล้อหางนะครับ สามารถที่จะ take off วิ่งกับพื้นเนี่ย วิ่งกับพื้นขึ้นได้นะครับ แต่ทีนี้เนื่องจากว่ารันเวย์ สถานที่ผมมันเป็นพื้นหญ้าแห้งนะครับ ก็อาจจะไม่ได้วิ่ง ใครมีพื้นเป็นลานปูนนะก็สามารถที่จะ วิ่ง take off ได้นะครับ นี่ชุดล้อก็จะใส่ ประมาณนี้นะครับ โอเคอันนี้จะเป็นใช้ใบพัดที่ปีกนะเป็นตัวขับ แล้วก็เลี้ยวด้วยใบพัดนะฮะใช้ในการหรี่เบามอเตอร์ในการเลี้ยว นะครับ เป็น3ช่อง3ช่องก็คือตัวนี้จะมี up down ขึ้นมาให้นะฮะ แล้วก็มีระบบไจโรที่ว่าช่วยในการบิน นะครับ อันนี้รีโมทคอนโทรลใช้ถ่าน 3A นะครับ3ก้อน ปรับ balance ปรับ trim ได้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาทดสอบกัน เสียบสายแบตนะครับ ใส่เข้าไป แล้วเราก็ เอาแบตเตอรี่นะครับใส่ไปตรงช่องส่วนหัวตรงนี้ ยัดลงไปแล้วก็เก็บสายไฟ จากนั้น ปิดฝานะครับ เปิดสวิตช์ on นะฮะ ไฟจะกระพริบ ไฟจะติดค้างแบบนี้นะแล้วก็กระพริบนะ ก็เอาเครื่องบินวางกับ พื้นนะครับ จากนั้นเปิดรีโมท โยกคันเร่งข้างซ้ายขึ้นและลงหนึ่งครั้ง จะเป็นการจับคู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น up down นี่นะ ก็จะเป็น มีระบบไจโรคุม up down ด้วยนะฮะแล้วก็ นี่ คุมมอเตอร์ด้วย โอเคเดี๋ยวเรามาลอง ทดสอบกันนะครับ BF109 ขนาดปีก 33 เซนติเมตรนะครับ มานะครับ สวยงามมาลองบินดู ลองทวนลมนะครับ นี่ทวนลม บินดีนะครับ3ช่องเลี้ยวในการหรี่เบามอเตอร์นะฮะถ้าเป็น4ช่องก็จะเลี้ยวด้วยระบบ aileron ที่ปีก อันนี้มันก็จะเล่นง่ายช้าๆหน่อย มีอัตราร่อนอยู่นะครับ ก็ลง พลิกไปพลิกมาหน่อย ลมมันแรงนะครับ ลงก็ลงแบบนี้ง่ายๆนะครับ มันน้ำหนักมันเบานะครับมันไม่มี อะไรเสียหายนะครับ ระบบไจโรก็จะช่วยควบคุมตัวแผ่นหาง ไม่ให้เครื่องบิน ก้มหัวหรือ แหงนหน้าหรือหัวทิ่ม หัวทิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะกันให้อัตโนมัตินะลองไปอีกทีนะครับ บินได้ประมาณ100 ถึง 200 เมตรนะครับ มันก็อยู่ที่ว่าสายตาเรา จะมองเห็นไหม ถ้ามันสูงแล้วมันไกลอ่ะมันก็จะมองไม่เห็นนะครับ อันนี้ก็สูงมากแล้ว เอาลงมาหน่อยนะ ลมแรงๆบางทีมันเอาไม่อยู่ปลิวเลยนะครับ ล่อนล่อนล่อนเลี้ยวโค้ง นะครับลมข้างบนมันแรง โอเคเดี๋ยวเอาลงนะฮะ นี่นะครับเป็นไงบ้างนะครับ BF นะครับ BF 109 ปีก 30 เซนนะครับ สนใจติดต่อตาม ID Line แล้วก็เบอร์โทรที่ผมลงไว้เลยนะครับ ตัวนี้ราคา 1,490 บาทนะครับ โอเคครับผม